はい、こんにちは。サワディーカップ。ผมเชฟโชครับ
นกโกะค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่
นกโกะคอร์เนอ
นกโก corner
ร์ นกโกะ corner วันนี้นะคะ จะมาชวนทำโชคุปังค่ะ โชคุปังก็คือขนมปังปอนด์แบบญี่ปุ่นค่ะ สูตรของนกนะคะ ไม่ใส่ไข่ แต่ว่าเหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ โอเค ไปทำกันเลย
เย่
อันนี้เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ แป้งขนมปัง สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ อันนี้ให้เลือกแป้งขนมปังแบบที่ไม่ฟอกสีนะคะ ส่วนใหญ่ถ้านำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่ฟอกสีอยู่แล้ว แต่ถ้าของไทยเนี่ยค่ะ มันจะมีแค่บางยี่ห้อเท่านั้น อย่างอันนี้นกใช้ตายานอวกาศนะคะ เขาจะเขียนไว้ว่าแป้งสาลีไม่ฟอกสี นะคะ ก็ให้เลือกแบบนี้ ต่อไป แป้งอเนกประสงค์ สามสิบ กรัมนะคะ ให้เลือกแบบไม่ฟอกสีเหมือนกันนะ น้ำตาล สิบห้า กรัม เกลือ สามถึงสี่ กรัม อันนี้อยากให้ใช้เป็นเกลือที่มันเป็นเกลือเปียกๆ หยาบๆ แบบนี้ค่ะ ไม่ใช้เกลือป่นแห้งนะ มันจะทำให้น้ำหนักมันเบาแล้วกลายเป็นเราใส่เยอะแล้วมันจะเค็มเกินไป นะคะ ยีสต์ผงนะคะ อันนี้ สามถึงสี่ กรัมนะคะ น้ำผึ้ง สิบห้า กรัม เนยจืด ยี่สิบห้า กรัม วิปปิ้งครีม ยี่สิบห้า กรัม สุดท้าย นมสด ส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนม วิปปิ้งครีม รวมถึงเนยด้วยเนี่ย ถ้าใครที่อยู่ในที่ที่อากาศร้อนนะคะ เช่นเมืองไทยก็แนะนำให้แช่เย็น ทุกอย่างต้องเย็นจัดก่อนใช้นะคะ แต่ถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วอากาศมันเย็นเนี่ย ก็คือให้เอาตัวนมเนี่ยไปวอร์มก่อน ให้ได้อุณหภูมิประมาณ สี่สิบ องศานะคะ ส่วนเนยเนี่ยก็คือให้เอาออกมาวางข้างนอกให้นิ่ม สำหรับเครื่องนวดขนมปังที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ นกจะใช้เป็นเครื่อง bear เนาะ เครื่อง bear ห้าลิตร ใครมีเครื่องแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยนะคะ ข้างในน้องก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนใครที่ไม่มีเครื่องแล้วอยากนวดมือเนี่ยก็ได้นะคะ วิธีการนวดมือเนี่ยมีใน YouTube เยอะแยะก็ลองหากันดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนของแห้งลงไปก่อนนะคะ ใส่แป้งขนมปังลงไป ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์ แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลใส่ไว้ริมๆฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ยีสต์ ยีสต์ให้ใส่ไว้ข้างน้ำตาลนะคะ เขาเป็นเพื่อนกัน ต่อไปเกลือ เกลือเนี่ยเขาจะเป็นศัตรูกับยีสต์นะคะ เพราะฉะนั้นให้ใส่ตรงข้ามกัน อย่าให้โดนกัน สุดท้ายน้ำผึ้งค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดปุ่มนวดนะคะ วันนี้นกจะเซตเวลาเป็นทั้งหมด ยี่สิบห้า นาทีนะคะ
พอเข้ากันประมาณนึงแล้วนะคะ ก็ใส่นมลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยวิปครีม อันนี้นวดไป ห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็ใส่เนยลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นวดต่อจนโดเนียนไม่ติดโถค่ะ
อ่ะ ครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คเนื้อแป้งกัน ยังมีติดโถอยู่หน่อยๆนะคะ แต่ว่าเพราะว่าของเราของเหลวมันเยอะเนาะ มันก็จะติดบ้างเป็นธรรมดา ดูเช็คฟิล์มกันนะคะ ชุบ อ่ะ มีฟิล์ม เห็นไหมอ่ะ ประมาณนึงแล้ว แต่ว่ายังขาดง่ายอยู่ เดี๋ยวนกจะขอนวดต่ออีก ห้า นาทีนะคะ
อ่ะ นวดต่ออีก ห้า นาทีครบแล้วนะคะ รวมทั้งหมดเป็น สามสิบ นาทีค่ะ ก็จะได้ฟิล์มประมาณนี้ค่ะ ก็คือไม่ขาดง่าย สามารถยืดได้ หรือถ้าขาดก็จะขาดเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ถ้าของใครที่ยังไม่ขึ้นฟิล์มนะคะ ก็สามารถนวดต่อได้ค่ะ แต่ว่าให้นวดได้นานสุดเนี่ย เวลารวมเป็น สี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ย คือกลูเตนจะขาดแล้วค่ะ แล้วก็อยากให้เช็คอุณหภูมิโดด้วยค่ะ ถ้าเรานวดนานเกินไปเนี่ย โดจะร้อนเกินไปนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ไม่อยากให้เกิน สามสิบ องศานะ อยากให้อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาค่ะ อ่ะพอนวดได้ที่แล้วนะคะ ก็รวบโดให้เป็นก้อนกลมๆก้อนเดียวกันนะคะ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสมากนะ ปิดฝานะคะ หมักเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง หรือว่าจนกว่าโดจะขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ วิธีเช็คว่าโดของเราได้ที่หรือยังนะคะ สำหรับการหมักครั้งแรก ก็คือให้เอานิ้วเนี่ยจุ่มให้แป้งขนมปังติดนิ้วขึ้นมานะคะ แล้วก็เอานิ้วจุ่มลงไปตรงกลางโดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราดึงนิ้วขึ้นมาแล้ว รูของโดเนี่ยไม่ปิดไม่ยุบตัวเข้าไปนะคะ ยังมีรูอยู่ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วให้ชกแป้งเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ
โอเค ไล่อากาศเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นปอนด์ละสามก้อนเท่าๆกันนะคะ อ่ะ อันนี้นกทำสองปอนด์เนาะ ได้ทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบสอง กรัม เราจะแบ่งเป็นก้อนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ อ่ะ โอเค ได้แล้วค่ะ เรียบร้อย ทั้งหมด หก ก้อนนะคะ สำหรับสองปอนด์ เราก็จะมาทำให้เขาเป็นกลมๆนะคะ ก่อนที่จะพักประมาณนี้ คร่าวๆ อ่ะ เก็บปลายนะคะ อันนี้เสร็จแล้วใช้มือนะคะ อันนี้ก้อนใหญ่หน่อย จะใช้สองมือ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ อ่ะ มือเดียวก็ได้ อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปกลมๆประมาณนี้นะคะ อ่ะ ได้แล้วพัก แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเปียกหมาดนะคะ คลุมลงไปเพื่อกันหน้าแห้งนะคะ
พักแป้งเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เขาเรียกว่า bench time ค่ะพิมพ์ขนมปังที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ นกจะใช้พิมพ์ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ อันนี้ของยี่ห้อ sanneng นะ เป็นพิมพ์เทฟลอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทาอะไรลงไปในพิมพ์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพิมพ์ของใครที่ไม่ได้เป็นเทฟลอนเนี่ย ให้ทาเนยให้ทั่วด้านในพิมพ์ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันขนมปังติดพิมพ์ค่ะ ขึ้นรูปขนมปังกันค่ะก่อนอื่นตบไล่ฟองอากาศแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วใช้ไม้นวดแป้งนะคะ คลึงจากตรงกลางขึ้นข้างบน แล้วก็คลึงจากตรงกลางลงข้างล่างค่ะ อันนี้ไม่ต้องออกแรงนะคะ แค่กลิ้งไปเฉยๆ เสร็จแล้วพับสามตามแนวยาวนะคะ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนเข้ามาค่ะเย็บมุมเก็บปลายค่ะส่วนใครที่ไม่มีไม้นวดแป้งนะคะ ก็ใช้มือทุบๆให้มันแบนเป็นตามขนาดแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้มือดึงยืดตรงมุมปลายให้มันแบนแล้วก็ยาวออกมาให้เป็นขนาดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทำแบบเดิมจนครบทุกก้อนนะคะเสร็จแล้วเอาใส่พิมพ์ค่ะ โดยให้ด้านที่มีรอยตะเข็บเนี่ยคว่ำอยู่ด้านล่างนะคะเอาผ้าที่ชุบน้ำหมาดนะคะ คลุมไว้ป้องกันหน้าแห้งค่ะ หมักเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง หรือว่าจนกว่าโดจะขึ้นเต็มพิมพ์ค่ะ
ดูแล้วยังไม่ค่อยเต็มพิมพ์นะคะ อีกนิดนึงจะได้ละ เดี๋ยวนกขอหมักให้ฟูต่ออีกนิดนึงนะคะ อีกสิบนาทีละกันระหว่างนี้เราก็วอร์มเตาอบรอกันนะคะ
ก็ได้ประมาณนี้นะคะ อีกประมาณหนึ่งเซนจะเต็มพิมพ์นะคะ อันนี้ก็คือเอาเข้าอบได้เลยค่ะ